นักร้องลูกทุ่งสาวท่านหนึ่งที่ผลงานกำลังไปได้สวย ชื่อเสียงดีวันดีคืน ชนิดเป็นเงาตามตัวของชื่อเสียงของนักร้องดังศรคีรีศรีประจวบก็คือขวัญดาวจรัสแสง เธอคือนักร้องที่ได้ร้องเพลงแก้กับศรคีรีศรีประจวบไว้หลายเพลง ยุคนั้นเพลงแก้กำลังเป็นที่นิยม ยิ่งศรคีรีศรีประจวบโด่งดังขึ้นเพียงไหน โอกาสที่ขวัญดาวจรัสแสงจะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้น ก็มีเพิ่มเป็นเงาตามตัว เพราะเธอเป็นนักร้องลูกวงของศรคีรีศรีประจวบนั่นเอง แต่น่าเสียดายว่าขณะที่เธอย่ำเดินบนถนนลูกทุ่งได้ไม่นานนักผลงานชื่อเสียงกำลังจะเริ่มเปล่งรัศมีก็มีเหตุการณ์สุดวิสัยไม่คาดฝันทำให้เธอตัดสินใจหันหลังให้วงการเพลงและไม่หวนกลับมาในวงการอีกเลยจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็ไม่ทราบว่าวันนี้ท่านเป็นตายร้ายดีอย่างไรยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ขวัญดาวจรัสแสงมีชื่อจริงว่าอีทเกิดร่วมเกิดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บิดาชื่อนายพวงเกิดร่วมมารดาชื่อนางอินเกิดร่วมเธอเป็นลูกคนที่14ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด16คนครอบครัวของเธอมีอาชีพทำไร่สับปะรดเหมือนกับประชากรอื่นๆอีกจำนวนมากในยามนั้นของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถือได้ว่าฐานะทางบ้านของเธอค่อนข้างพอมีพอกินเพราะครอบครัวมีที่ดินมากมายแถมยุคนั้นราคาสับปะรดก็ดีไม่น้อยรายได้จึงไม่ขัดสนขวัญดาวทำงานอยู่ในไร่สับปะรดมาตั้งแต่เด็กและสู้งานหนักได้ดีแม้เธอจะเป็นคนชอบร้องเพลงแต่ก็ไม่ได้ฝักใฝ่จริงจังถึงขั้นที่จะออกตะลุยตามฝันอย่างไรก็ตามโชคชะตาด้านเสียงเพลงก็เริ่มทอแววส่องประกายสู่ชีวิตเธอเมื่อได้เจอกับหนุ่มชาวไร่สับปะรดคนหนึ่งที่โยกย้ายตัวเองมาจากจังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็มาทำไร่สับปะรดอยู่กับญาติแถวๆนั้นหนุ่มคนนี้ในเวลาต่อมาก็กลายเป็นศรคีรีศรีประจวบนั่นเองยามนั้นหนุ่มศรคีรีซึ่งชอบร้องเพลงอย่างมากยังไม่มีชื่อเสียงเป็นเพียงนักฝันที่เพิ่งจะริเริ่มคิดตั้งวงดนตรีโดยรวบรวมสมาชิกชาวไร่สับปะรดมาร่วมกันร้องรำทำเพลงและเล่นดนตรียามว่างจากหน้าที่การงานเพื่อที่จะขับกล่อมในงานรื่นเริงยามหมดหน้างานของชาวไร่แถบนั้นวงดนตรีวงนี้มีชื่อว่ารวมดาววัยรุ่นซึ่งเมื่อทำมาทำไปสมาชิกวงก็รู้สึกว่าชักจะเข้าท่าจากวงที่ทำกันเล่นๆเอาแค่สนุกจึงกลายเป็นทำกันอย่างจริงจังวงดนตรีก็เลยมีพัฒนาการเป็นรูปเป็นร่างและมีมาตรฐานมากขึ้นจนในที่สุดก็ได้ออกรับงานและได้ออกรับงานนอกมากขึ้นสมาชิกครอบครัวเกิดร่วมของอีทเกิดร่วมก็ได้เข้าร่วมในวงนี้ถึง2คนคือประยงวงสัมพันธ์ซึ่งรับหน้าที่พิธีกรของวงและก็ขวัญดาวจรัสแสงหรืออีทเกิดร่วมซึ่งเป็นน้องสาวของพิธีกรนั่นเองจึงถือได้ว่าขวัญดาวอยู่กับวงนี้มาตั้งแต่ยุคก่อตั้งซึ่งตอนแรกพ่อแม่ของเธอก็ไม่อยากให้มาอยู่กับวงดนตรีเพราะเห็นว่าเป็นผู้หญิงแต่พี่ชายของเธอก็ได้เกลี้ยกล่อมพ่อแม่จนสำเร็จขวัญดาวจรัสแสงมีโอกาสได้ขึ้นร้องเพลงบนเวทีครั้งแรกที่จังหวัดชัยนาทโดยงานนั้นมีวงดนตรีประชันกันถึง5วงเมื่อเลิกงานแต่ละวงได้ค่าจ้างวงละ11บาทเพลงที่เธอร้องบนเวทีครั้งแรกชื่อเพลงว่าเกลียดคนหน้าด้านเป็นเพลงของขวัญจิตศรีประจันซึ่งเป็นนักร้องที่เธอปลื้มมากทั้งศรคีรีศรีประจวบพิธีกรของวงและน้องสาวของพิธีกรคือขวัญดาวจรัสแสงได้ร่วมกันต่อสู้ ฝ่าฟันอุปสรรคนานาจากที่สอนคีรีชื่อเสียงยังไม่โด่งดังจนถึงวันที่สอนคีรีศรีประจวบโด่งดังไปทั่วประเทศและได้เปลี่ยนชื่อวงดนตรีเป็นวงดนตรีสอนคีรีศรีประจวบโดยมีพิธีกรคนเดิมและขวัญดาวจรัสแสงก็ยังคงปักหลักอยู่กับสอนคีรีศรีประจวบเหมือนเดิมขวัญดาวจรัสแสงมีโอกาสบันทึกเสียงครั้งแรกในเพลงสาวบางช้างซึ่งเป็นเพลงร้องแก้กับเพลงบางช้างที่สอนคีรีศรีประจวบแต่งเองร้องเอง
ฟังพี่กล่าวชมสาวบางช้างว่าเด่น
ด้วยน้ำเสียงแบบลูกทุ่งแท้ๆสำเนียงออกบ้านนอกบ้านนอก
พี่จ้าน้องฟังใจเต้นพูดจริงหรือเล่นยังเป็นฟ้าไม้
และพลังเสียงที่โดดเด่นมีความชัดเจนซื่อตรงจริงใจและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
พี่เอ๋ยอ้างน้องบางช้างพี่ยกนิ้วให้
ทำให้เพลงสาวบางช้างของขวัญดาวจรัสแสงได้รับความนิยมจากแฟนเพลงเป็นอย่างดีไม่แพ้เพลงบางช้างของสอนคีรีศรีประจวบแม้ว่าเจ้าตัวจะบอกว่าสไตล์การร้องเพลงของเธอในช่วงแรกๆนั้นออกจะติดสำเนียงลิเกมากไปสักหน่อยก็ตามนอกจากเพลงสาวบางช้างแล้วขวัญดาวจรัสแสงยังมีโอกาสบันทึกแผ่นเสียงอีกหลายเพลงเช่นเพลงน้องคิดถึงพี่ซึ่งเป็นเพลงแก้กับเพลงคิดถึงพี่ไหมเพลงเสียงครวญจากเรนูแก้กับเพลงหนาวลมที่เรนู
เรนูนครก่อนนี้เคยมีมนต์คลัง เดี๋ยวนี้คงจางหมดหวังต้องนอนร้องไห้ ครั้งเมื่อก่อนนี้น้องมีพี่แนบแอบกาย รักกันไม่ทันเท่าไรลืมสาวผู้ไทยช่างไม่สงสาร
และเพลงคำวอนของแม่เป็นต้น
พระคุณของแม่ปกแผ่กว้างใหญ่ไพศาลกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกมานานสุดประมาณเสกสรรบรรยาย หัวใจพันผูกให้ลูกพบสุขสบาย คิดดูเถิดขวัญใจ ลูกหญิงชายเลี้ยงแม่ไม่มี คิดดีแล้วหรือลูกจางว่าถูกแน่จึงทิ้งแม่จากไป ไม่กลับบ้านเจ้าคิดสั้นใจเบาไม่เข้ากันหนีสมสารตามชายไม่อายคน
ขวัญดาวจรัสแสงเผยเคล็ดลับในการร้องเพลงของเธอว่าก่อนที่จะบันทึกเสียงทุกครั้งเธอจะขอเนื้อเพลงมาดูจนขึ้นใจเพื่อที่จะดูว่าตรงไหนมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนต้องใส่อารมณ์ตรงไหนบ้างเวลาร้องจะได้ปล่อยเสียงได้ถูกต้องเธอให้ความสนใจกับการต่อเพลงกับผู้แต่งเพลงมากเป็นพิเศษแต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเมื่อสอนคีรีศรีประจวบประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหันท่ามกลางความเศร้าอาลัยของแฟนเพลงครอบครัวญาติมิตรและสมาชิกวงเมื่อวันที่ 30 มกราคม ปี 2515 เหตุการณ์ที่พลิกผันและสะเทือนใจนี้ทำให้ขวัญดาวจรัสแสงตัดสินใจอำลาวงการเพลงลูกทุ่งโดยกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดประจวบคีรีขันธ์จากปีนั้นปี 2515 ถึงวันนี้ปี 2566 ก็ร่วม 50 กว่าปีแล้วไม่มีข่าวคราวของขวัญดาวจรัสแสงออกมาอีกเลยเป็นการลาวงการที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดปัจจุบันไม่ทราบว่าท่านเป็นอย่างไรบ้างยังมีชีวิตอยู่หรือไม่อย่างไรใครรู้จักได้ข่าวหรือพอมีข้อมูลก็ช่วยส่งข่าวเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ
ฟังพี่กล่าวชมสาวบางช้างว่าเด่น เรนูนครก่อนนี้เคยมีมนต์คลัง เดี๋ยวนี้คงจางหมดหวังต้องนอนร้องไห้ ครั้งเมื่อก่อนนี้น้องมีพี่แนบแอบกาย รักกันไม่ทันเท่าไรลืมสาวผู้ไทยช่างไม่สงสาร
Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากข้อเขียนของคุณคันทรีแมนคนบ้านเดียวกันและขอบคุณภาพประกอบจาก Facebook คุณจำนงเพลงเก่าและภาพที่มีคนลงไว้ขอบคุณมากครับทาง Huadee Channel เราขอความกรุณา FC ผู้ติดตามท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านโปรดช่วยกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์พูดคุยทักทายในคลิปนี้และคลิปอื่นๆให้เราสักนิดนะครับนอกจากจะช่วยให้ท่านไม่พลาดคลิปดีๆเนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรายังเป็นการสนับสนุนเปิดการมองเห็นเป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาข้อมูลข่าวสารต่างๆมานำเสนอทำให้ช่องเราอยู่ได้ไปนานๆกดไลค์คอมเมนต์และช่วยแชร์สักนิดก็จะเป็นพระคุณแล้วนะครับขอบคุณมากครับ